สวัสดีครับมาดู พระเครื่องที่ร้านกันบ้างนะครับอันนี้ จากหน้าตู้เลยฮะอันนี้เป็น พระผง ยืน เก่านะครับเก่านะ เป็นคล้ายๆ ผงใบลานนะครับมีเขียนวจ หนังยันแล้วก็มีวจนะ องค์นี้นะครับเอา400กัน ชินราชนะพระพุทธ ชินราชเนื้อตะกั่ว ออกประหลอดขาวนะครับหนังจาน นี่ก็พระมีอายุนะครับแค่ว่า สีเขาจะออกเหมือนพระใหม่นะแต่ไม่ใช่นะพระเก่า องค์นี้นะเอา700บาทนะจานขายดูที่นะจัดไปได้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยไก่กระซิบนะครับไก่กระซิบหลวงพ่อรวย โค้ดชัดๆเลย ผิวลุ้งนะครับ พระทันตัวของหลวงพ่อนะปี57นะปีลึกเหมือนกันนะปี57ทันตัวหลวงพ่อรวยเสกนะไก่กระซิบเอา500แล้วกัน500บาท รูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสน รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ ปี36หลวงพ่อโอดวัดจันเสนปี36เอา500แล้วกันทันตัวนะ500บาท วัวธนูนะวัวธนูเก่าโลหะ ทองเหลือง มีอายุนะครับ วัวธนูตัวผู้นะ <laughs> มีอวัยวะด้วย ยันเต็มเลย เนื้อโลหะเก่าอันนี้เอา300นะวัวธนู หลวงพ่อเงินนะเนื้อนวะรุ่นเจริญนะครับเลขนัมเบอร์20ออกจากวัดนะครับราคาที่ออกจากวัด 2,500 บาทนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นเจริญนะครับออกจากวัด 2,500 บาทเนื้อนวะ โค้ด20นะเลขสวยนะครับ อันนี้ขายต่ำกว่าราคาวัดนะราคาแบ่งปันนะ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทหลวงพ่อเงินเนื้อนวะ สวยงาม เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่หง หลวงปู่หงเจริญพรล่างปี56หลังยันเกาะเพชรนะครับ สวยผิวออกลุ้งนะ เอา800บาท หลวงปู่ทวดปี37อาจารย์นองปลุกเสก เนื้อว่านหน้าเนี่ยเป็นพิมพ์24นะครับหน้าพิมพ์24องค์นี้ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูป2ดอกกรรมการนะถ้าเป็นทั่วไปจะเป็นดอกเดียวนะอันนี้เป็นของกรรมการฝัง2ดอก หน้าปี24เอา600บาทนะอาจารย์นองปลุกเสก สวยงามนะครับอาจารย์นองปลุกเสกเอา600บาท พระ เขาเรียกว่ายอดธงเนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินแท้นะ ยอดธงเนื้อเงิน เก่านะครับยอดธงเนื้อเงินเก่า ไม่รู้ที่นะเอา800แล้วกัน เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเอา800นี่ก็อีกองค์หน้าปกเก่า หน้าปกเก่าอันนี้ ต้องมีต่ำไม่ต่ำกว่า24แน่นอน หน้าปก เก่าเอา800บาทเท่ากันแล้วกัน800บาท หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อเปิ่น ปี32หลวงพ่อเปิ่นปี32นี่เขาเรียกอะไรเสือหมอบมะ เอา500บาทแล้วกันหลวงพ่อเปิ่น500บาท หลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง เนี่ยนอหนูเนี่ยหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง ด้านหลังนอหนู อาจารย์นองเอา600แล้วกัน เหรียญ หลวงพ่อบุปผารามปี07ธนบุรีนะ เหรียญเก่า พิธีใหญ่นะครับเอา500บาท นี่พระกิ่งองค์นี้ก็สวยนะนี่พระกิ่ง พระกิ่งเก่าสอรอ เนื้อเนี่ย24แน่นอนนะครับ พระกิ่งเอา800บาท ตะกรุดเนี่ยเจ้าของก็กลัวลืมนะเจ้าของเขาใช้ มานานนะแล้วเขากลัวลืมเขาจะเขียนหลวงพ่อกลวยไว้ด้วยที่กระดาษ ตะกรุดแม่ทัพนะตะกรุดแม่ทัพหลวงพ่อกลวย วัดโคสีตารามนะครับตะกรุดแม่ทัพอันนี้เหลือแค่ดอกนะไม่เชือกอะไรนี่เขาใช้ ขาดหมดแล้วนะอันนี้ตะกรุดเป็นตะกรุด สามกษัตริย์นะตะกรุดแม่ทัพสามกษัตริย์ มีร่องรอยการใช้นะใช้ มาหนักนะฮะใช้มาหนัก ตะกรุดเนี่ยยาวประมาณ5นิ้วนะดอกนี้นะครับ เอา 1,500 บาทนะฮะเอา 1,500 บาท ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ ตะกรุดวัดไผ่ล้อมนะครับ ปี14นะฮะอันนี้หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับตะกรุดวัดไผ่ล้อม หลวงปู่ทิมปลุกเสกตอกโค้ด หัวท้ายนะพร้อมจานเต็มดอก หลวงปู่ทิมปลุกเสกเอา500 บาทแล้วกัน เหรียญหลวงพ่อคง วัดวังสับพรสนะรุ่นไตรมาสองค์นี้สวยนะครับอันนี้เหรียญสวย หลวงพ่อคง โค้ดคอควาย พระสวยจมูกโด่งนะฮะ เอา 2,500 บาทแล้วกันไวๆเลย 2,500 บาท ปกไม่รู้ที่นะครับปกใบมะขามไม่ตัดปีก มีเขียนว่าเคนอยู่ด้านหลังนะเลข number 36ต่อโค้ดอุนะ เนี่ยไม่รู้ที่เนี่ยปก เอา300แล้วกันปกไวๆปิดตาหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับปิดตาหลวงพ่อแพรพิมพ์ใหญ่ เลี่ยมเก่าสุดคลาสสิกนะ หมองหมดแล้วดูต้องดูไกลส่องไม่เห็นนะเพราะพลาสติกเหลือง ปิดตาหลวงพ่อแพรพิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะเอา600 บาทแล้วกัน ฮะน่าจะเล่นกันพันกว่าเนี่ยเอา600ฮะ สนใจก็ทักไลน์นะครับทักไลน์ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ